คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ในโรงเรียนในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นั่นคือโรงเรียนบ้านห้วยตะลุงนั่นเองนะคะ โรงเรียนที่มีขนาดเล็กค่ะ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะคะ นอกเหนือจากการเรียนการสอนในภาคปกติแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะเขายังมีกิจกรรมให้น้องๆได้ทำกันนะคะ หลากหลายกิจกรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ รวมไปถึงเรื่องของการเรียนรู้วัฒนธรรมในพื้นถิ่นค่ะ ซึ่งมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมค่ะ
สวัสดีทุกท่านที่มาในงานวันนี้เอ่ยสวัสดีทุกท่านที่มาในงานวันนี้เอ่ย หนูขอกล่าวขานถึงตำนานเพลงเยยเอ่ยหนูขอกล่าวขานถึงตำนานเพลงเยยเอ่ย เป็นเพลงพื้นบ้านของเมืองการเราเอ่ยเป็นเพลงพื้นบ้านของเมืองการเราเอ่ย มีเล่นกันมานานในเทศกาลต่างๆเอ่ยมีเล่นกันมานานในเทศกาลต่างๆเอ่ย
เมื่อเข้ามาในโรงเรียนบ้านห้วยตะลุงค่ะ เราก็ได้เห็นถึงความสามารถของน้องๆเหล่านี้กับการต้อนรับด้วยบทเพลงรำเยยค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมกับนางรำตัวน้อย ด้วยความอ่อนช้อย อบอวลไปด้วยรอยยิ้มค่ะ นี่คือหนึ่งกิจกรรมในโครงการฝึกทักษะอาชีพ เด็กน้อยร้อยล้าน ซึ่งมีการส่งเสริมกิจกรรมหลากหลายอาชีพ ให้กับน้องๆนักเรียน ในช่วงเวลาชุมนุมสัปดาห์ละ 2 ชั่วโมงค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยตะลุงค่ะ เป็นโรงเรียนขนาดกลางมีนักเรียน 155 คน นอกจากการศึกษาในภาคปกติ เขายังได้เรียนรู้ในสิ่งที่นักเรียนสนใจ และที่สำคัญยังเลือกนำกิจกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ และวัฒนธรรมประจำพื้นถิ่น มาปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน อย่างการแสดงรำเยยที่เราเห็นอยู่นี้ละค่ะ รำเยยการแสดงพื้นถิ่นตำบลหนองขาวค่ะ จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นฝ่ายชายและฝ่ายหญิง แต่ละฝ่ายจะมีผู้ร้องเพลงประกอบด้วยพ่อเพลงแม่เพลงและลูกคู่ค่ะ พร้อมกับนางรำมีการประกอบด้วยเครื่องดนตรี อย่างกลองยาวรำมนาฉิ่ง ฉาบใหญ่ฉาบเล็กกลับและโหม่งค่ะ นอกจากความสนุกสนานแล้วนะคะ ยังให้น้องๆเยาวชนได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ ที่นี่นะคะยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ เราไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านห้วยตะลุงกันดีกว่าค่ะ
โรงเรียนคือบ้านลูกหลานคือศิษย์คุณภาพมีชีวิตต้องอุทิศและทุ่มเท จากอดีตโรงเรียนของเราเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2471 โดยท่านเจ้าคุณ โกวิสุตคุณ โรงเรียนของเราดำเนินกิจกรรมสภานักเรียนให้นักเรียนมีบทบาทใน ภาวะความเป็นผู้นำความเป็นผู้ตามช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนร่วมกับคุณครูให้เขามีความภาคภูมิใจว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของเขาแล้วเขามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนพี่ดูแลน้องเด็กเก่งดูแลเด็กอ่อนข้อที่2ก็คือในเรื่องของปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมซึ่งเรามีการเรียนธรรมศึกษาในโรงเรียนเดิมที่ท่านผอ.คนเดิมอยู่นะจะเป็นชื่อโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพภายใต้ชื่อเด็กน้อยร้อยล้านก็จะมีการทำพวงมโหตรนะคะการทำทองม้วนกรอบทองม้วนสดทองม้วนพับ การตัดผมชายตัดผมหญิงน้ำยาล้างการทำน้ำยาล้างจานการทำยาดมสมุนไพรซึ่งตรงนี้เด็กๆเขาได้คิดได้ลงมือทำนอกจากนี้เรายังนำเศษผ้ามาทำเป็นผีเสื้อเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็มีการมุ่งแก้ไขปัญหานักเรียนที่อ่อนโดยที่ไม่ได้ทิ้งเด็กเหล่านี้ ให้โดดเดี่ยว นะคะก็จะทำเป็น case study เป็นวิจัยในชั้นเรียนสำหรับเด็กในกลุ่มนี้จนสามารถเรียนควบคู่ไปกับ เพื่อนในชั้นเรียนได้นะคะ
นอกจากการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของตำบลหนองขาวแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่ใครมาเยือนต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝากอย่างผ้าขาวม้าร้อยสีบ้านหนองขาวค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนนะคะได้มีการนำเศษผ้าขาวม้าร้อยสี มาทำเป็นเข็มกลัดผีเสื้อ ไว้สำหรับประดับเครื่องแต่งกาย ขายสร้างรายได้ให้กับน้องๆ และยังเป็นการฝึกสมาธิและความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมัสยาค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัลยายะนินค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
แล้วมันมีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างคะไหนลองสาธิตให้พี่ทำหน่อยว่าต้องเริ่มยังไงบ้างคะ
เอาผ้ามาทำเป็น ปีกผีเสื้อค่ะ พับครึ่งค่ะ แล้วก็พับอีกทบหนึ่ง แล้วก็ เอานิ้ว จิ้มลงไปตรงกลางค่ะ แล้วทำให้มันเป็นรูปปั้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วพับแบบนี้ให้มันเป็นรูปปีกค่ะ เอาตัวผีเสื้อมาติดกับปีกผีเสื้อค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คืออันที่เสร็จแล้วค่ะ พร้อมขายแล้วค่ะ เอาผีเสื้อไหมคะ ตัวละ59 บาทค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนที่อยากจะได้เขาต้องมาซื้อที่ไหนลูก
โรงเรียนบ้านห้วยกะลุงค่ะ
เรียนบ้านห้วยกะลุงค่ะ มาซื้อกันได้นะคะ
อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นงานฝีมือของน้องๆค่ะนั่นก็คือการทำพวงมโหตรที่นำไว้ใช้ในงานมงคลนอกจากเป็นการฝึกสมาธิแล้วนะคะน้องๆยังได้เรียนรู้ความเป็นมาของพวงมโหตรนี้อีกด้วยค่ะ ระยะเวลาในการเรียนรู้สัปดาห์ละ2ชั่วโมงทำให้น้องๆได้ซึมซับความเป็นไทยมากขึ้นที่สำคัญยิ่งกว่านั้นวัฒนธรรมไทยก็จะไม่เลือนหายค่ะ
พวงมโหตรคือ
คืออะไร
เครื่องของโบราณค่ะ
เครื่องของโบราณ
เอาไว้ใช้ในงานบวชงานแต่งค่ะและงานบนคนค่ะ
อ๋อแล้วทำยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก ทำให้ดูได้ไหม
ได้ค่ะพับสามเหลี่ยมค่ะ3 ครั้งค่ะ
สามเหลี่ยมสามครั้งอ๋อทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ พวงมโหตร ไปเรียนวิชาอย่างเดียวกับการที่มาทำพวกนี้ด้วยอะ เราคิดว่ามันดีกว่ากันที่แบบเรียนอย่างเดียวไม่ต้องมีกิจกรรมไม่ต้องเล่นอะไรเลยเอาแบบไหนดีกว่า
เรียนไปด้วยค่ะแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วย บอกเพื่อนๆว่า
ว่าทำแล้วมันได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ได้ประโยชน์ฝึกสมาธิค่ะ
แต่ละชุมนุมเนี่ย เด็กเลือกตามความถนัดตามความสนใจแล้ว คุณครูคิดว่าเมื่อเด็กจบหรือว่าไม่ จบไปเด็กก็จะได้นำความรู้ที่ได้รับเรียนจากชุมนุมเนี่ยไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ ชุมนุมของเราเนี่ยเยอะเพียงพอต่อเด็กแล้วคงจะไม่เพิ่มแต่ว่าถ้ามีการต่อยอดหรือว่าจะเปลี่ยนอย่างเบเกอรี่เนี่ยทำเบเกอรี่อาจจะทำ ขนมเค้กต่อไปอาจจะมีอะไรที่เพิ่มมากขึ้นความรู้เหล่านี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะในห้องเรียนเท่านั้นเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กมีความรู้นอกห้องเรียนและสามารถ ต่อยอดในอนาคตจบไปอาจจะไปประกอบอาชีพได้ค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมน้องๆที่โรงเรียนบ้านห้วยตะลุงแห่งนี้นะคะ กิจกรรมต่างๆ เหล่านี้สามารถต่อยอดให้กับน้องๆไปสร้างอาชีพได้ในอนาคตค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมในพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ